เตรียม สวัสดีครับ เราชื่ออ้วน
สวัสดีครับนักเรียนช่องฟ้าซินเซิงที่น่ารักวันนี้เราจะมาดูรูปแบบ backrank mate รูปแบบที่3นะครับก็คือรูปแบบที่เราสร้างแนวนอนสมมุติขึ้นมาแนวนอนสุดท้าย backrank สุดท้ายสมมุติขึ้นมานะครับผม วันนี้จะมีอาสาสมัคร2ท่านนะครับผมก็คือน้องอะไรครับผม
น้องยูมิจังค่ะ
น้องยูมิจังนะครับน้องอะไรครับผม
น้องเอวาค่ะ
น้องเอวาครับผมเริ่มเลยครับผม พวกเราที่ไม่ได้เป็นอาสาสมัครนะครับ ให้ความร่วมมือดูในกระดานด้วยครับผม เรียบร้อยแล้วดีมากครับผมคราวนี้ครูถามพวกเราว่า เรือพวกเรายอดเยี่ยมมากนะครับที่จำรูปแบบการรูปแบบของปัญหาข้อนี้ได้ใช่ไหมครับที่ครูให้มาเป็นการบ้านและพวกเราจำได้นะครับเก่งมาก เรือขาว A6 ทำหน้าที่อะไรครับผม
ทำให้ A5 เป็นแนวนอนสุดท้าย
ยอดเยี่ยมมากครับผมและเบี้ยดำ H4 กับ G4 ทำหน้าที่อะไรครับ
ทำให้คิงดำติดเบี้ยตัวเอง
ดูนะครับในกระดานสถานการณ์ก็คือควีนดำกำลังจะกินเรือขาวใช่ไหมครับ แต่สีขาวเนี่ยมีแต้มที่น่าสนใจ คนทั่วไปจะหนีเรือนะครับแต่สีขาวเนี่ยมีแต้มที่เขาเรียกว่าเรียงลำดับความสำคัญทำในสิ่งที่สำคัญกว่านะครับเพราะเรือขาว A6 ได้ทำหน้าที่อย่างดีแล้วยูมิจังเริ่มเดินครับผม ยอดเยี่ยมครับเดินเรือมาเช็คเดินควีนกิน ยูมิจัง เด็กๆดูในกระดานครับผมเกิดอะไรขึ้น
การเช็คเม
ขออีกรอบหนึ่ง
การเช็คเม
สีขาวเช็คเมทสีดำแล้วใช่ไหมครับโดยที่เรือ A6 เนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวทำให้ A5